ทุกคนดูนะ เราสั่งไมโครโฟน กิฟติดเสื้อใช่ไหมอันเนี้ย แล้วมันจะติดกับไมค์ได้ยังไงเนี่ย เห็นไหม สายไมค์เล็กนิดเดียวเอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมารีวิวไมโครโฟน ตัวแรกของช่องนะคะ ไปดูกันเลย เราสั่งมาจาก Lazada นะคะ BOYA BY-M1 เพิ่งมาถึงวันนี้ มาลุ้นกันค่ะ ไปดูกันค่ะ อันนี้เปิดมาก็จะเจอกับถุง น่าจะเป็นถุง ไม่ใช่ถุงหนังอะค่ะ เป็นถุง PVC มั้ง ไม่น่าจะใช่หนัง ก็สวยดีค่ะ ปั๊มโบย่า แล้วก็มีสติกเกอร์โบย่า แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะคะ แล้วก็จะเป็นบัตรรับประกันเนาะ แต่ก็ไม่ได้ใช้เนาะ ก็หน้าตาแบบนี้ค่ะ ภาษาอังกฤษ นี่นะคะ สายไมค์ยาว 6 เมตรเนาะรุ่นนี้ มีพิมพ์คำว่าโบย่า ร้านนี้เขาบอกว่าของเขาเป็นของแท้แน่นอน 100% ค่ะ อันนี้รูอะไรก็ไม่รู้ ของแถมมีอะไรบ้างนะ อันนี้เป็นที่ต่อกับกล้องอะค่ะ ตัวแปลง เสียบเข้าไปในสายที่ต่อกับโทรศัพท์ แล้วก็ไปเสียบกับกล้องอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะตัดออกมาให้ดูกันนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวแปลงแล้วก็ที่หนีบ กิ๊บหนีบไมค์ติดกับเสื้อ แล้วก็ถ่านค่ะ แถมมาให้ด้วยเลย สามารถใช้งานได้ทันที อันนี้ก็จะเป็นฟองน้ำ น่าจะเป็นฟองน้ำที่สำหรับเสียบไมค์นะ ที่เราดูในตัวอย่างรีวิวต่างๆ ไมค์เขาจะเป็นรูปฟองน้ำ แล้วไมค์อยู่ตรงไหนล่ะ อันนี้เหรอ ใช่ไหม ลองเสียบเข้าไปนะคะ เสียบยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เข้า ดูรูมันนะคะ เล็กมาก แต่พอดีกันหลุดง่ายค่ะ เข้าไปแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ เอ๊ะ มันดูตลกตลกเดี๋ยวเราดึงลงมาให้สุดก่อน แล้วก็ดึงลงมาให้ถึงตรงโคนมันนะคะ ผู้หญิงต่อไมค์เองก็จะ ประมาณนี้นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะ แล้วก็เรามาดูกันว่าอันนี้ใช้ทำอะไร โอ้ยหมุนได้ อ๋อ เอาไว้ใส่ถ่านตรงนี้ เราก็แกะถ่านออกมาใส่นะคะ ขั้วบวกขั้วลบ มันจะมีบอกอยู่นะคะ แต่ว่า เราก็ลองใส่ดู น่าจะเป็นแบบนี้ จริงๆแล้วมันมีที่ก้อนนะ ใส่ถ่านไปแล้วค่ะ เราก็ปิดฝา เดี๋ยวเราจะมาลองเทสเสียงกันนะคะ อันเนี้ยเราอัดวิดีโอเราใช้สายไมค์ที่เราซื้อมานะ เดี๋ยวเราจะลองถอดเปลี่ยนนะ ส่วนอันเนี้ย เป็น small talk ที่เราใช้อัดเสียง ที่ผ่านมาค่ะ เสียงแตกต่างกันไหม ทำไมเราลองฟังแล้วมันไม่ต่างกันเลยอะคะ ไม่เป็นไร แต่จะบอกว่าเรางงกับกิฟต์มาก ตอนแรกใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอะมันเสียบเข้าไปตรง ขั้วไมค์อะค่ะ จริงๆมันต้องเสียบแบบนี้อะค่ะ แล้วก็มีตอนที่เราลองเสียงใช่ไหม เราลองเอาสายไมค์เสียบ แล้วเราก็หยุดแล้วจะฟัง มันก็ฟังไม่ได้ยิน แล้วคิดว่าไมค์ใช้ไม่ได้ แต่ไม่ใช่ค่ะ เราต้องถอดสายไมค์ออกก่อน เราถึงจะได้ยินเสียงออกมาจากทางลำโพง เราตลกตัวเองมากเลยค่ะทุกคน จบแล้วค่ะ การรีวิวไมโครโฟนของเรา ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบ